คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับวันนี้จะพาพี่น้อง FC ไปตามต่อเลขของแม่ที่ว่าเพิ่นได้เลขนำมาดอกไม้เนาะครับผมที่เคยนำเสนอไป
ค่ะ ค่ะ
ช่วงหนึ่งเด้อครับผม
เอาง่ายๆว่า เลขแม่ FC ดอกไม้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
จั่งค่อยสิบ่สับสน เพราะว่าเลขมันออกอยู่ดอกไม้ที่เพิ่นบูชา ยามวันพระแม่ค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
เพิ่นไปนั่งสมาธิเลขมันลอยมาตัวใหญ่ๆตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แล้วก็มาตั้งแต่บนค่ะ
ครับ
เข้าดีพร้อมดิ
แม่นครับผม
ค่ะงวดบ่หันบ่ได้ตามเด้อค่ะ แม่เพิ่นกักตัวค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ พี่น้อง FC เพิ่นก็รออยู่ว่า คือว่าตามแม่ดอกไม้เลขแม่ดอกไม้ค่ะ
ครับ
ในที่รู้ๆกันเนาะเฒ่า
แม่นครับผม
ว่าเลขแม่ดอกไม้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะน้ำเชียกับกอมาเชียก็สิตั้งชื่อแม่ว่าเลขแม่ดอกไม้เด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเลขลอยออกมาจากดอกไม้
ครับ ครับ
ที่บูชาพระค่ะ เอามื้อนี้แม่เพิ่นก็หายเจ็บหายป่วยแล้ว แม่เพิ่นก็เลยโทรมาบอกเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของแม่น้ำเชียกับเก่ามาเชียก็ขอขอบพระคุณแม่ ที่เมตตาตัวเลขให้ทางช่อง YouTube น้ำเชียกับเก่ามาเชียเด้อค่ะ
ครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียกับเก่ามาเชียในเด้อค่ะท่านผู้ชม ไปรับชมรับฟังกันเลยเด้อค่ะว่างวดนี้ สิเป็นตัวใดแม่เพิ่นให้
ครับผม
มันไปตะบนเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
ฮัลโหล
แม่ครับลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีแม่
เออ
FC หนองคายครับผม
จ้าสวัสดี
ค่ะ
แม่ว่าสิบ่โทรหรอกมันน่ะ
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าน้ำเสีย
ค่ะแม่เป็นจังไหนแม่
ครับผม
แม่ว่าสิบ่โทรที่แรกว่าเห็นค่าเข็นแน่แม่ก็เลยอยากโทร
หายไป
โอ้
อืมแม่อั่นแม่คือว่าบ่อยู่ดีสำบายคือว่ากักตัวหายไปแม่
กักตัวหายแล้วหายวันที่28แม่ล่ะ
ครับ
อืมโทรไปเพราะว่าพอเพิ่นรับเพิ่นว่าแม่เพิ่นนั่นกักตัวตัวเพิ่นว่า
ครับ ก็เลยบ่ได้นำเสนอ
เดี๋ยวแม่สิเล่าให้ฟังเรื่องน้ำเสียตอนแรกๆตอนที่แม่ให้อันศูนย์นั่นบ่มันเพิ่นขึ้นศูนย์ให้เบิ่งอะนะ
ค่ะ ค่ะ
มัน
ครับ
งวดนั้นเลยหลุดมันเลยออก17 417เนาะมันเลยออก เพราะว่า วันพระที่สองแม่น้ำเสียมันขึ้น50บักใหญ่เลยแม่
โอ
ปานนี้
้
เออหมดแม่หมดลูกก็เลยซื้อบักหลายลูกสาวแม่น่ะ
ค่ะ
บัด
ครับ
เออมันก็เลยออก17มันหลุดมันงวดที่สองมาเพิ่นบ่ขึ้นเลยแหม่ งวดที่สองมาที่มาออกกัน405แหม่น้ำเสียบ่ขึ้นเลยแหม่บ่ขึ้นให้เห็นเลย
ครับ
อืม
เออบ่ขึ้นให้เห็นทั้งสองวันพระเลยบ่มีเลยบ่มีตัวเลข บัดนี้อั่นแม่ก็พอแต่เลขออก405แล้วแม่ก็ติดอันโควิดเลย
ค่ะ
แม่ก็เลยบ่ได้เห็นแม่ก็เข้าไปกักตัวในห้องพระเลยบ่ได้ลงมาข้างล่าง บัดทีนี้แม่ก็เลยบ่ได้ไปซื้อดอกไม้มาเปลี่ยนน่ะนะเลย
ครับผม
ค่ะ
มีดอกไม้แห้งแม่ก็เลยสวดมนต์ดอกไม้แห้งเลย เพิ่นก็เลยขึ้นให้เบิ่งโตใหญ่คัก เลขเก้าโตใหญ่
ครับ
แม่ก็บ่ได้โทรดอกเพราะว่ากักตัวอยู่ตอนนั้น พอดีอั่น วันที่28เป็นวันพระใหญ่เนาะแฮ่งขึ้นโตใหญ่เลขเก้าแหม
อืม94ออกว่าหั้น
ครับ หยอก94
บัดนี้ก็เลยรู้อันแม่เลขเลยบ่ออก94แม่ก็เลยวันที่28เขามาตรวจพอดีแม่ก็เลย เศร้าแล้วสิ มันเศร้าสนิทแล้วแต่ว่าเขาเพิ่นก็ให้กักตัวอีก3มื้อเนาะ
ครับผม
เซา3มื้อแล้วค่อยเซา
ค่ะ
เออ มาเที่ยวนี้แม่มาสวดอั่นวันพระที่แรกอะ บ่เห็นปานใดเดะมาวันพระวัง มื้อวานนี่บ่วันพระวันที่12เนาะ
ค่ะแม่วันที่12
ครับแม่
เออข้อยเห็นขึ้นมาโตบักใหญ่เลยแหมก็แม่ก็เลยว่าโอ้โทรกันนะโทรบอกกันนะว่าซั่น
ค่ะ
แม่เห็นเลข8เด้อน้ำเสียโตบักใหญ่เลย
โอ้เลข8
ครับผม
จ้ะ
จักสิบนหรือล่างเนาะแม่
เลข
จ้ะเลขของแม่ผ่านมามีแต่บนกับบนเด้
มีแต่บนเดะเฒ่า
อืม ครับ
เออมีแต่บนบ่มีล่างแต่พัดบอกน้ำเสียมานี่ก็บน
อืม
ครับ
ค่ะ
ตลอดเลยเออจ้ะ แต่พัดเพิ่นขึ้นมานี่หลายๆหลายมีข้างล่างสองเที่ย30มาขึ้น0แค่นั้น
ค่ะ
36ขึ้น3สองเที่ยเท่านี้ล่ะนอกจากนั้นมีแต่ขึ้นเป็นข้างบนหมดเลย
ครับ
จ้ะงวดนี้แม่เห็นโตบักง่ายเลข8
อันแม่ เลขขึ้นอยู่ดอกไม้ที่เราบูชานี่บ่แม่
จ้ะ จ้ะแม่เอามาบูชา มันเป็นอันห้องพระ
ครับ
อันนี้แม่เอาใส่ขันนะดอกดาวเรืองดอกใหญ่ๆนะแม่เอาใส่ขันเออก็ไหว้สามดอกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แม่ก็ไหว้จั่งซี้
ค่ะ
ตลอดสามดอก
ครับ
บัดนี้มันมาขึ้นดอกอันเลขเก้าน่ะขึ้นดอกอยู่กลางเลย งวดนี้มาขึ้นดอกอยู่ทางหน้าเลย
อื
เลข8แหม
ม
ครับ
เออ
8ส่วนมากสิไปแต่บนเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขดอกไม้ เลขบูชาดอกไม้วันพระ
จ้ะ
ครับ
เออ
แม่เพิ่นเพ่งเพิ่นนั่งสมาธิเบิ่งมันโผล่ขึ้นมาค่ะ
เพิ่นโผล่ขึ้นมาด้วย
ค่ะ
อะแบบว่าคือจั่งเงาเลี้ยวไปมันหั้กเห็นโลดจั่งซี้น่ะ
อื
ครับ 8ชัดเจน
ชัดเจนเลยเลข8งวดนี่
ค่ะ
สิจับใส่หยังล่ะแม่ครับผม
จากแม่ก็ว่า
จาก
งวดนี้ งวดนี้คันจับใส่พ่อค้าลอตเตอรี่คือสิมีแต่3กับ6เด้
83เนาะแม่เนาะ
ครับ
จากบนเพิ่นน่ะ
บนเพิ่นมี8กับหยังฮะ
บนเพิ่นมี3กับ6
โอ้บนเพิ่นมี3กับ6น้ำเชี่ยลืมแม่
<laughs> 3 กับ 6
แม่เขียนไว้อยู่
ครับ
ค่ะ
อันงวดก่อนแม่นเก้ากันสิจับใส่95คนก็ให้หลายเนาะ95มันก็
ค่ะ
ดังหลายคน
ครับ
ให้ทั้งอันพร้อม
ค่ะ
95
ครับ
เลขก็ได้8ตัวเดียวเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ
เล็บตัวเดียว
ส่วนมากสิไปแตะบนเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
ส่วนมากไปแต่บน
ค่ะ ตัวเดียววิ่งเอาเด้อค่ะ เก่ามาเชียร์ตามมาก็เข้าทุกงวดอยู่เดะ
ครับผม
ค่ะ เอาแม่บาดนี้ก็ส่วงเซากันหมดซุคนแล้วเนาะแม่บาดนี้
เอา
เศร้ากันหมดซุคนแล้ว
มีแต่สิรวยเด้อแม่บาดนี้
นังเสียคันแม่นบ้านใกล้กันเฮาก็สิลึงกันคักเนาะ เสีย
<laughs>
ครับ
แม่งมักเรื่องจังซี่ถึงไปทำบุญพร้อมแม่มัก
ค่ะ แม่อยู่ไสนี่แม่
จังหวัดชลยังว่าแม่อยู่จังหวัดชลอำเภอ
โอ้แม่อยู่ชลบุรี
โอ้ แม่มาอยู่ส้น
อืม เอาแม่บาดนี้น้ำเชี่ยก็สิรบกวนแม่ส่ำนี้เด้อแม่
จ้า
ค่ะ อยู่ดีมีแรงนอนหลับฝันดีเด้อแม่
จ้า
ค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่
จ้าหวัดดีจ้า
เอาครับพี่น้องครับผมกัด ได้มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่แม่กัดหายเจ็บหายไข้แล้วก็มาให้แนวทางคือเก่าเด้อครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ เลขที่ขึ้นจากดอกไม้เนาะ
ค่ะ
ครับผม
หรือว่าสิตั้งชื่อเป็นว่า เลขแม่ดอกไม้ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ก็แปลกอยู่เดะค่ะเพิ่นนั่งเพ่งเล็งเลขมันลอยมาขึ้นนำดอกไม้ที่เพิ่นใส่แจกันน่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เพิ่นมาบอกงวดแรก ข้อยก็ยังแบบว่า เฮ้ยมันแม่นบ่เฒ่านะ
ครับ
พอแม่เพิ่นบอกมามันเข้าเรื่อยๆค่ะท่านผู้ชมเที่ยละตัวค่ะ วิ่งนี่บ่ผิดหวังค่ะท่านผู้ชมมันสิมาแต่บน
ครับ ครับก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมงวดนี้
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ท้ายคลิปนี้แอดมินก็มาแชร์กันน้ำเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันเด้อครับผมว่าวันที่
ค่ะ
16 สิงหาคม 65 สุขุสุขคนครับผม
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ